สวัสดีครับผมเสี่ยหน่อยครับ
สวัสดีครับผมเซลล์กล้องครับผมเราสองคนนะครับจาก ISUZU ตั้งปักภาคอีสานนะครับ
อ่าวันนี้นะครับเราสองคนนะครับก็จะมารีวิวนะครับตัวรถบรรทุกรุ่นใหม่ของ Isuzu นะครับซึ่งเป็นสิบล้อเพลาเดียวนะครับวันนี้
ครับ ตอนนี้จะนำเสนอเป็นตัวรถบรรทุกตู้แห้งสิบบานนะครับผมมีแคมเปญโปรโมชั่นยังไงเดี๋ยวเชิญรับชมได้เลยครับ
สำหรับวันนี้นะครับก็จะพามาดูรถนะครับที่เป็นรถสิบล้อเพลาเดียวนะครับรุ่นใหม่ล่าสุดของ Isuzu นะครับเป็นรุ่น Euro ไฟว์ นะครับซึ่ง FVM นะครับของเราก็จะมีให้เลือกอยู่สองแรงม้านะครับเป็นรุ่นแรงม้ามาตรฐานนะครับและก็รุ่นแรงม้าสูงนะครับซึ่งมีให้ลูกค้าได้เลือกใช้ตามความเหมาะสมและการใช้งานนะครับตัวที่จอดอยู่นี้ก็ครับก็จะเป็นตัวแรงม้าสูงนะครับที่ให้แรงบิดสูงถึงแปดร้อยยี่สิบนิวตันนะครับที่รอบ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ รอบนะครับซึ่งแรงบิดสูงในรอบต่ำนะครับทำให้รถออกตัวได้เร็วขึ้นและลอยตัวเร็วทำให้เกิดการประหยัดน้ำมันนะครับของ Isuzu ของเราก็พัฒนานะครับในเรื่องของเทอร์โบตัวนี้เป็นการควบคุมเทอร์โบด้วยไฟฟ้านะครับเป็น วี จี เอส เทอร์โบไฟฟ้านะครับทำให้อัตราการตอบสนองในการขับขี่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับและก็ตัวนี้นะครับใส่เฟืองท้ายนะครับที่เป็นอัตราทดค่อนข้างเร็วนะครับ สี่จุดหนึ่งศูนย์ศูนย์ มาให้นะครับทำให้ตัวนี้วิ่งเหนือล่องใต้นะครับทำให้เกิดการประหยัดน้ำมันแน่นอนนะครับพร้อมทั้งตัวนี้นะครับเราก็ใส่เกียร์เป็นเก้าเกียร์เดินหน้านะครับเป็นเกียร์อีตันนะครับซึ่งเป็นเกียร์ที่ยอมรับในรถบรรทุกทั่วโลกนะครับสำหรับด้านหน้ารถของเรานะครับคันนี้นะครับหน้าตานะครับออกแบบมาสวยงามนะครับแล้วก็ กระจังหน้านะครับตัวนี้สีเงินนะครับไฟส่องสว่างนะครับของเรานะครับก็จะในหน้ารถนะครับก็จะประกอบด้วยไฟหลักนะครับไฟตัดหมอกเราก็มีมาให้นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวดวงใหญ่นะครับด้านหน้ายังไม่พอเรามีด้านข้างให้นะครับเพิ่มความ โดดเด่นนะครับกับเพื่อนร่วมทางทำให้เกิดความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะครับจุดสังเกตนะครับเราจะรู้ได้ไงว่าเป็นตัวแรงม้ามาตรฐานหรือว่าแรงม้าสูงนะครับทาง Isuzu ก็ได้ออกแบบเป็นนี่เลยนะครับสติกเกอร์ FVM ถ้าเป็นตัวนี้เป็นตัว S ก็จะเป็นตัวแรงม้าสูงนะครับ แต่ถ้าไม่มีตัว S เข้ามาก็จะเป็นตัวแรงม้ามาตรฐานนั่นเองนะครับสำหรับล้อและยางของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นยางเรเดียนนะครับแบบไม่มียางในนะครับตัวนี้นะครับสเปคยางนะครับ สิบเอ็ด อาร์ ขอบ ยี่สิบสองจุดห้า นะครับแล้วก็พร้อมกับน็อตล้อ สิบ ตัวนะครับในรุ่นรุ่นใหม่ของเรานะครับและก็ความปลอดภัยในระบบเบรกนะครับตัวนี้เป็นเบรกแบบ Full Air Brake นะครับเป็นระบบลมล้วนทั้งหมดนะครับไม่มีน้ำมันมาเกี่ยวข้องนะครับสำหรับระบบบำบัดไอเสียของ Isuzu นะครับตัวนี้ก็จะเป็นระบบ ดี โอ ซี นะครับโดยไม่ต้องเติมน้ำยาบำบัดไอเสียนะครับเพราะว่า รถบรรทุก Isuzu นะครับออกแบบมาเพื่อที่จะให้ผ่านมาตรฐานยูโรห้านะครับโดยที่ไม่ต้องเพิ่มภาระให้กับผู้บริโภคนะครับเติมน้ำมันอย่างเดียวนะครับไม่ต้องเติมสารเติมแต่งใดๆทั้งสิ้นนะครับก็สามารถใช้งานรถได้เหมือนเดิมนะครับภายในนะครับตัวนี้ก็จะมี catalytic นะครับเพื่อที่จะเผานะครับ ในส่วนของไอเสียที่เกินออกมานะครับเพื่อที่จะให้อากาศบริสุทธิ์มากที่สุดออกสู่ชั้นบรรยากาศนะครับจุดสังเกตนะครับเราจะรู้ได้ยังไงว่ารถบรรทุก Isuzu เป็นรถบรรทุกยูโรห้านี่เลยนะครับเรามีสติกเกอร์นะครับติดหน้ารถทุกคันที่เป็นรถบรรทุก ยูโรห้าของเรานะครับเพลาท้ายของเรานะครับเป็นระบบรองรับน้ำหนักแบบ V-Type Torque Rod ทำให้การใช้งานนะครับการยึดเกาะถนนและก็กระจายแรงบิดได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็เพลาหามแหนบนะครับตัวนี้แบบ free maintenance นะครับไม่มีการบำรุงรักษาตลอดอายุการใช้งานนะครับทำให้ใช้งานได้อย่างยาวนานเลยนะครับถังน้ำมันนะครับของ Isuzu ของเรานะครับตัวนี้นะครับใช้น้ำมันเชื้อเพลิงเพียงอย่างเดียวนะครับเป็นน้ำมันดีเซลนะครับตัวนี้จุน้ำมันได้ถึงสามร้อยเจ็ดสิบลิตรนะครับไม่ต้องมีสารเติมแต่งใดๆไม่ต้องเติมสาร AdBlue นะครับเพราะว่า Isuzu ของเรานะครับผ่านมาตรฐานยูโรห้าโดยไม่ต้องเติมสารบำบัดไอเสียใดๆทั้งสิ้นนะครับระบบรองรับหัวเก๋งนะครับคันนี้ก็จะเป็นแบบกึ่งลอยตัวนะครับทำให้เกิดความนิ่มนวลนะครับในระหว่างที่ขับขี่นะครับระบบความปลอดภัยของรถคันนี้นะครับก็จะมีเป็นเข็มขัดนิรภัยนะครับสามจุดแล้วก็ มีแอร์แบ็กนะครับในฝั่งของผู้ขับขี่นะครับแล้วก็พวงมาลัยของเราสามารถปรับระดับได้นะครับขึ้นลงได้นะครับเข้าออกได้นะครับตัวนี้ตามสรีระของผู้ขับขี่เองนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับเบาะที่บอกว่าเป็นเบาะถุงลมนะครับก็จะปรับ ขึ้นลงนะครับตามสรีระของผู้ขับขี่ได้เลยนะครับ แล้วก็คันนี้นะครับมาพร้อมกับระบบอำนวยความสะดวกนะครับตัวนี้แอร์เรามีมาให้นะครับสามารถปรับได้นะครับสองแบบหกทิศทางนะครับไม่ว่าท่านจะเลือกอากาศภายนอกเข้ามาหรือว่าเป็นอากาศที่หมุนเวียนภายในนะครับหรือว่าเลือกเป็นไล่ฝ้ากระจกหน้าก็ได้เช่นกันนะครับ และก็เครื่องเสียงของเรานะครับก็จะเป็นวิทยุนะครับสามารถเสียบ ยู เอส บี ได้นะครับแล้วก็ที่สำคัญสามารถเชื่อมต่อบลูทูธนะครับจุดชาร์จนะครับเป็น ยู เอส บี นะครับห้าโวลต์นะครับ สองจุดสี่ แอมป์นะครับสามารถเสียบชาร์จอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็น iPad โทรศัพท์มือถือหรืออุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ต่างๆของท่านได้เลยนะครับหน้าปัดนะครับตัวนี้เป็นเกจวัดรอบนะครับซึ่งของ Isuzu นะครับก็จะมีแนะนำนะครับในการใช้รอบของเครื่องยนต์นะครับในแถบของสีเขียวๆนี่เลยนะครับถ้าขับอยู่ในรอบสีเขียวก็จะทำให้ได้กำลังสูงสุดและก็เกิดการประหยัดน้ำมันมากที่สุดนะครับเรียกว่าแถบ green zone นะครับถัดมานะครับก็จะเป็นเกจวัดลมนะครับซึ่งรถคันนี้นะครับก็จะใช้ระบบเบรกแบบลมล้วนนะครับซึ่งแน่นอนต้องมีเกจวัดนะครับเพื่อที่จะดูปริมาณลมภายในถังว่าเหลือน้อยเหลือมากเท่าไหร่นะครับรถพร้อมใช้งานไหมนะครับด้านบนนะครับที่เป็นขีดจุดๆนะครับก็จะเป็นของล้อหลังนะครับซึ่งเป็นเบรกหลักนะครับและก็ด้านล่างจะเป็นล้อหน้านะครับเป็นเบรกรองนะครับด้านล่างนะครับก็จะมีเกจวัดน้ำมันนะครับก็เข็มวัดความร้อนอุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นนะครับแล้วก็ถัดมานะครับก็จะเป็นเกจวัดความเร็วนะครับเป็นกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ สำหรับเกียร์นะครับในรุ่น FVM ตัวแรงม้าสูงนะครับก็จะเป็นเกียร์อีตันนะครับ อี เอส หนึ่งหนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า จะมี เก้า เกียร์เดินหน้าด้วยกันนะครับเกียร์หนึ่งถึงเกียร์แปดและก็มีเกียร์ slow นะครับหรือว่าเกียร์สี่นั่นเองนะครับซึ่งเกียร์ของเรานะครับจะแบ่งเป็นสองห้องเกียร์นะครับคือห้องเกียร์ต่ำกับห้องเกียร์สูงนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะลดนะครับการเข้าเกียร์ผิดของพนักงานขับรถนะครับทำให้ลด การเกิดความเสียหายของระบบเกียร์ของเรานี่เองนะครับ คันนี้นะครับก็มีออปชั่นเสริมนะครับซึ่งลูกค้าสั่งมานะครับส่วนอยากได้กล้องหน้ากล้องหลังนะครับเราก็จะมีจัดให้นะครับ นะครับนี่เลยนะครับหรือว่าอยากได้กล้องกี่ตำแหน่งนะครับสามารถแจ้งเรามาได้นะครับเราก็จะ จัดหาให้ได้นะครับภายในของเรานะครับก็จะมีไฟ แอล อี ดี ขนาดใหญ่เลยนะครับส่องชัดสว่างเห็น ถึงรูขุมขนเลยนะครับตัวนี้นะครับเราก็จะสามารถใช้นะครับดูบิลดูเอกสารในเวลาค่ำคืนได้เลยนะครับตัวนี้สว่างมากนะครับในกลางคืนนะครับ
ครับผมและก็สำหรับตัวถังที่นำเสนอวันนี้นะครับก็จะเป็นตัวตู้แห้งนะครับ ประตูสิบบานนะครับผม สำหรับรุ่น FVM นะครับจะมีช่วงต่อตัวถังให้เลือกสองช่วงนะครับคือหกเมตรหกสิบแล้วก็เจ็ดเมตรเจ็ดสำหรับคันที่อยู่ด้านหลังก็คือเป็นช่วงความยาวเจ็ดเมตรเจ็ดสิบนะครับต่อเป็นตู้แห้งนะครับ ครับผมก็สำหรับตัวนี้ก็จะเป็นตู้แห้งสิบบานนะครับเป็นตู้ที่ เหมาะสำหรับบรรทุก นะครับเป็นสินค้าที่ขึ้นชิ้นงานเป็นแบบพาเลทนะครับอ่าซึ่งสามารถ ใส่ตามความจุได้อยู่ที่สิบสี่พาเลทเลยทีเดียวนะครับผม สำหรับนะครับตัวตู้นะครับอ่าสเปคนะครับก็ความสูงก็อยู่ที่สองเมตรสามสิบนะครับ ด้านสูงนะครับความยาวอยู่ที่เจ็ดเมตรเจ็ดสิบนะครับผมความกว้างสูงสุดอยู่ที่สองเมตรห้าสิบห้านะฮะก็สำหรับส่วนตัวพื้นนะครับจะเป็นเหล็กนะครับสี่มิลนะครับความหนานะฮะ ด้านข้างจะคูเป็นอลูมิเนียมนะครับผมรอบด้านเลยนะครับผม นะครับตัวนี้ก็จะให้น้ำหนักที่เบานะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ตามพิกัดน้ำหนักบรรทุกอยู่ที่ยี่สิบห้าตันนะครับตัวรถหนักอยู่ที่สิบตันนะครับ น้ำหนักสินค้าเราจะบรรจุได้อยู่ที่สิบห้าตันเศษนะครับผมสำหรับความพิเศษนะครับของตู้นะครับก็จะมีติดไฟด้านบนให้นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมด สามดวงนะครับเพิ่มความสว่างนะครับแล้วก็จะมีตะขอนะครับ ตะขอไว้ยึดนะครับสำหรับตัวสายรัดหรือว่าสายสเตย์เพื่อป้องกันสินค้า ล้มภายในตู้นะครับเวลาขับขี่นะครับหรือเวลาขนส่งด้านท้ายนะครับ ของเราก็จะมีนะครับเป็นระบบไฟให้นะครับไฟท้ายก็จะเป็นระบบ แอล อี ดี นะครับเป็นไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดเลยนะครับผมแล้วก็จะมี ตัวใหม่นะครับเป็น การ์ดมอไซค์นะครับ การ์ดกันชนนะครับ ซึ่งตอนนี้เป็นพรบนะครับ ขนส่งทางบกปี สองห้าหกเจ็ด บังคับใช้ออกมานะครับผมซึ่งเป็นการ์ดแบบใหม่นะครับ เพื่อจดทะเบียนนะครับ สำหรับคันนี้นะครับลูกค้าสั่งมานะครับก็จะมีตัวเลดนะครับเขาเรียกเลดตีนไก่เนาะถ้าภาษาชาวบ้านเรียกนะครับผมเป็นพิเศษนะครับเพื่อป้องกันสินค้าหรือว่าตัวพาเลทนะครับขูดขีดด้านข้างนะครับ ช่วยยืดอายุการใช้งานของฝาข้างประตูได้ดีนะครับผม ครับสำหรับแคมเปญออกรถรุ่น เอฟ เอ็ม นะครับตัว Euro ไฟว์ ของเรานะครับโปรโมชั่นดาวเริ่มต้นเพียง เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผ่อนอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสิบเอ็ด บาทผ่อนนานสูงสุดได้ถึง เจ็ดสิบสอง เดือนนะครับผมสำหรับรุ่นนี้นะครับผมสำหรับการรับประกันตัวรถนะครับรับประกันนาน ห้า ปีไม่จำกัดระยะทางนะครับ จะมีคูปองแทนเงินสดนะครับไว้ใช้สำหรับ เช็คระยะ นะครับที่ศูนย์บริการได้ทั่วประเทศนะครับมูลค่า สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับผม